สวัสดีครับก็แอดมินแทนกับ ช่องแทนเถิดเทิงบันเทิงหวยลาวไทยกับคลิปของหวยลาวพัฒนางวดประจำวันพุธที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายนนะครับผม งวดก่อนผลออก สองเก้า นะครับ หนึ่งห้า นะครับสามตัวบนออก เก้าหนึ่งห้า นะครับสองตัวล่างออก สองเก้า ใครถูกสี่ตัวตรงมั้งอ่ะ มาครบหมดทุกอนูแต่ว่า จับไม่ถูกนะครับสลับหลัก เกือบแตกสี่ตัวแตกแต่ว่า งวดนี้นะครับหลักร้อยนะครับหกสามเจ็ดเก้าครับหลักร้อยหวยลาวพัฒนานะครับหกสามเจ็ดเก้า หลักสิบบนครับเก้าแปดหนึ่งห้านะครับผมหนึ่งกับห้านี่มันยังคงอยู่ สลับไปสลับมามาหมดแล้วเนาะ สามหนึ่งห้าสองหนึ่งห้าเก้าหนึ่งห้า เรียงกันมาเลยเนาะ หน่วยบนนะครับเก้าศูนย์สองสี่ครับ สิบล่างเก้าศูนย์หกห้าครับ จับบนนะครับแอดจับบนนะครับบนครับ ขอดึงที่หลักสิบคือหนึ่งกับห้านะครับเพราะมันไหลอยู่ที่ตรงนี้แล้วก็มาอยู่ตรงนี้นะครับร้อยกับหน่วยไม่มีหนึ่งกับห้า บนหนึ่งกับห้าหลักสิบจะได้ หนึ่งเก้านะครับหนึ่งศูนย์หนึ่งสองหนึ่งสี่ ห้าเก้านะครับห้าศูนย์ห้าสอง ห้าสี่ หลักร้อยนะครับ หกสามเจ็ดเก้าแอดขอดึงสามครับ สามหนึ่งเก้านะครับสามหนึ่งศูนย์สามหนึ่งสอง สามหนึ่งสี่ สามห้าเก้านะครับสามห้าศูนย์สามห้าสอง สามห้าสี่ แปดชุดตรงนี้นะครับผม เน้นไปที่ หนึ่งเก้าหนึ่งศูนย์นะครับอันนี้คือ ห้าเก้าห้าศูนย์ นะ ก็เน้นนะครับผมสามหนึ่งเก้าสามหนึ่งศูนย์ สามห้าเก้านะครับสามห้าศูนย์ สิบล่างหน่วยล่างนะครับ ล่างนะครับหลักสิบเน้นนะครับเก้าศูนย์ ฉะนั้นจะได้คู่ล่างออกมาคือ เก้าสามกับศูนย์สามครับสองชุดล่างนะครับเน้นสุดเหรอถ้าข้างบนเก้า ศูนย์กับเก้ามันสลับหลักกันเก้าสาม สี่ตัวเน้นนะครับ เก้า สาม หนึ่ง ศูนย์ เก้า สาม ห้า ศูนย์ เนาะ หนึ่งกับห้ายังอยู่ถ้ายังมาด้วยกันอีกเหรอมันจะมาด้วยกันไหมเนี่ย ไม่น่ามาด้วยกันละมั้งเอาเป็นว่าสำหรับหวยลาวพัฒนานะครับก็ประมาณนี้ ใครจะจับแบบไหนจับไปครับเนาะอันนี้ชุดเน้นหนึ่งเก้าหนึ่งศูนย์ห้าเก้าห้าศูนย์ ว่ามีศูนย์นะหนึ่งศูนย์กับห้าศูนย์นะครับ โชคดีครับสำหรับหวยลาวพัฒนาวันพุธครับ